ราตรีนี้ คุณได้ยินเสียงกระซิบจากความมืดหรือไม่ เสียงที่คล้ายลมหายใจรดต้นคอ ผมมีเรื่องเล่า เรื่องของยอดเขาที่เงียบสงัด กับกระจกบานเก่าที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น นานมาแล้วมีคนเล่าว่า กระจกบานนั้นไม่ใช่แค่กระจก มันคือประตู ประตูสู่โลกที่ซ้อนทับ โลกที่ผีร้ายอาศัย คุณเคยขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงเสียดฟ้าไหม ยอดเขาที่ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง มีเพียงความเงียบ ความเงียบที่กัดกินจิตใจ แล้วลองจินตนาการถึงกระจก กระจกที่เก่าแก่ มีรอยร้าวราวกับใยแมงมุม ตั้งอยู่โดดเดี่ยว ท่ามกลางความมืดมิด ในคืนเดือนดับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งท้าทายความกลัว ขึ้นไปบนยอดเขานั้น เขาจ้องมองเข้าไปในกระจก เห็นเพียงเงาของตัวเอง แต่เมื่อหันหลังกลับ เขาสังเกตเห็นเงาอีกเงา เงาที่ไม่ได้สะท้อนจากตัวเขา เงาที่เคลื่อนไหว เงาที่ตามติด ทุกย่างก้าว เงาปริศนานั้นก็ใกล้เข้ามา ลมหายใจของมันเย็นยะเยือก สัมผัสได้ถึงความตายที่คืบคลาน ชายหนุ่มวิ่งหนี แต่เงาก็ยังตามมา รวดเร็ว ไร้เสียง จนกระทั่งเขาพลัดตก รุ่งเช้า ชาวบ้านพบศพเขา แต่สิ่งที่น่าขนลุกกว่าคือ ในกระจกกลับไม่มีเงาของเขา มีเพียงรอยยิ้ม รอยยิ้มที่เย็นเยียบ ราวกับปีศาจร้าย เมื่อเงาหายไป ตัวตนก็สูญสลาย นี่คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต คุณคิดว่าเงาที่หายไปไปอยู่ที่ไหน หรือว่ามันยังคงวนเวียนอยู่ในกระจกบานนั้น รอเหยื่อรายต่อไป เรื่องเล่านี้จบลงแล้ว แต่ความน่าสะพรึงกลัวเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เพราะบางทีเงาในกระจกอาจกำลังจ้องมองคุณอยู่ก็เป็น